ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากที่เฉินเซี่ยงลงมือสกัดกลั่นพรสวรรค์พลังวิญญาณร่วมกับเม็ดยาฟู่หยวนไปได้สักพักเขาก็รู้สึกว่าพรสวรรค์พลังวิญญาณทั้งสองได้ดูดซับพลังฟู่หยวนจนมาถึงจุดสูงสุดแล้ว เมื่อเห็นว่าพรสวรรค์พลังวิญญาณหยุดดูดซับพลังงานฟู่หยวนเฉินเซี่ยงก็คิดว่าการบ่มเพาะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วแต่ทว่ามันเกิดสิ่งที่เขาไม่คาดคิด ปรากฏว่าพวกมันทำการผสานหลอมรวมกันเสียอย่างนั้น หลังจากพรสวรรค์พลังวิญญาณผสานเป็นหนึ่งเดียวมันก็ดูดซับพลังฟู่หยวนจากเม็ดยาอย่างบ้าคลั่ง หากเป็นเช่นนี้ต่อไปพลังฟู่หยวนในเม็ดยาจะต้องหมดลงโดยที่พรสวรรค์พลังวิญญาณไม่ได้รับการเบิกเนตร เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างประหลาดใจ นายน้อยการหลอมรวมของพรสวรรค์พลังวิญญาณส่งผลให้มันมีเงื่อนไขสูงขึ้นและถ้าหากเจ้าไม่มีพลังฟู่หยวนเพียงพอต่อการบ่มเพาะของมัน การเบิกเนตรเป็นทักษะพลังวิญญาณจะต้องล้มเหลว ท่านยายหลิงหลงกล่าว ล้มเหลว เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วถามความล้มเหลวในการปลุกทักษะพลังวิญญาณมีผลกระทบร้ายหรือไม่ ข้าเองก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ข้ากำลังกังวลว่าความล้มเหลวจะทำให้พรสวรรค์พลังวิญญาณสูญสลาย ท่านยายหลิงหลงกล่าวในความเข้าใจของข้าการเบิกเนตรพรสวรรค์พลังวิญญาณก็คือการเผชิญความทุกข์ตรมของพรสวรรค์พลังวิญญาณ พับผ่าสีหากประเมินจากความเร็วในการดูดซับพลังฟู่หยวนมันจะไม่เพียงพออย่างแน่นอน เฉินเซี่ยงกัดฟันกล่าวยามนี้เขาไม่รู้ว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรดี เดิมที่เฉินเซี่ยงคิดว่าเม็ดยาฟู่หยวนจะให้พลังงานที่เพียงพอต่อการบ่มเพาะและการปลุกทักษะพลังวิญญาณแต่เขาไม่นึกเลยว่าจู่ๆพรสวรรค์พลังวิญญาณจะมีการหลวมรวมและทำให้ดูดซับพลังฟู่หยวนได้มากขึ้น นายน้อยข้าพอจะมีวิธีอยู่บ้าง ท่านยายหลิงหลงกล่าวเจ้าสมควรเคยได้ยินว่าผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาบางคนได้เสียสละส่วนหนึ่งของตนเองไปในการกลั่นปรุงเม็ดยาที่ทรงพลังและอันที่จริงพวกเขาเหล่านั้นได้เผชิญสถานการณ์ที่เจ้ากำลังเผชิญอยู่ แน่นอนว่าข้าเคยได้ยิน บางคนยอมสละแขนและขาแต่ก็ได้ผลตอบแทนอย่างคุ้มค่า เฉินเซี่ยงพยักหน้าอย่างไรก็ตามแขนขาของข้าไม่ได้มีพลังฟู่หยวนแล้วท่านกำลังคิดจะให้ข้าสละสิ่งใดหรือ เป็นทักษะพลังวิญญาณของเจ้า ท่านยายหลิงหลงกล่าวปัจจุบันทักษะพลังวิญญาณของเจ้าสมควรไม่ได้อยู่ในระดับสูงเกินไป ฉะนั้นข้าคิดว่ามันเหมาะสมที่จะใช้สังเวย ทักษะจิตทิพย์ จิตใจของเฉินเซี่ยงปฏิเสธที่จะใช้ทักษะจิตทิพย์เป็นเครื่องสังเวยเนื่องจากมันมีความสำคัญกับเขาอย่างยิ่ง หากเจ้าใช้ทักษะพลังวิญญาณเป็นเครื่องสังเวยเมื่อปลุกทักษะพลังวิญญาณนี้ได้สำเร็จมันก็อาจได้รับสืบทอดความสามารถจากทักษะพลังวิญญาณของเจ้า ท่านยายหลิงหลงกล่าวแน่นอนว่ามันเป็นสมมุติฐานของข้า ฉะนั้นมันก็อาจไม่มีการสืบทอดความสามารถเช่นกัน ชัดเจนว่ามันเป็นการวัดดวง เฉินเซี่ยงถอนหายใจสิ่งที่ข้ากังวลจริงๆก็คือการสังเวยด้วยทักษะพลังวิญญาณของข้าจะยังไม่ทำให้การปลุกทักษะพลังวิญญาณนี้สำเร็จลุล่วง มีความเป็นไปได้เช่นกัน ท่านยายหลิงหลงกล่าว บ้าจริงหากข้าไม่สังเวยด้วยทักษะพลังวิญญาณสิ่งที่ข้าทำมาทั้งหมดก็จะสูญเปล่า เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากครั้นแล้วเขาก็หลับตาและเริ่มการสื่อสัมผัสถึงทักษะจิตทิพย์เพื่อจะทำการเหนี่ยวนำออกจากทะเลจิตวิญญาณ ในขณะที่เขาเหนี่ยวนำทักษะจิตออกจากทะเลจิตวิญญาณจิตใจของเขาก็เกิดความรู้สึกตกต่ำเป็นอย่างมาก ท้ายที่สุดทักษะจิตทิพย์ก็ถูกส่งเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพก่อนที่มันจะถูกดูดซับพลังไปโดยพรสวรรค์พลังวิญญาณ ผ่านไปชั่วยามเศษทักษะจิตทิพย์ได้ถูกดูดกลืนพลังฟู่หยวนจนแทบสูญสิ้นทว่าพรสวรรค์พลังวิญญาณยังไม่มีวี่แววจะเข้าสู่การเบิกเนตร ยามนี้เฉินเซี่ยงรู้สึกปวดใจเหลือจะกล่าวเขากังวลอย่างที่สุดว่าการปลุกทักษะพลังวิญญาณครั้งนี้จะล้มเหลว อย่างไรก็ตามด้วยการที่พรสวรรค์พลังวิญญาณดูดกลืนพลังฟู่หยวนอย่างบ้าคลั่งก็ทำให้เฉินเซี่ยงเชื่อว่าหากปลุกทักษะ พลังวิญญาณได้สำเร็จมันจะเป็นทักษะพลังวิญญาณที่ทรงพลังอย่างแน่นอน ด้วยเหตุนี้เฉินเซี่ยงจึงเริ่มคิดจะหาพลังฟู่หยวนให้พรสวรรค์พลังวิญญาณดูดกลืนต่อไป ในขณะที่เขากำลังครุ่นคิดว่าจะหาพลังฟู่หยวนมาจากไหนเขาก็ค้นพบการเคลื่อนไหวจากด้านนอกห้องปรุงยา อันที่จริงซินโหรกลับเข้ามาได้สักพักแล้วและปัจจุบันนางกำลังตรวจสอบสถานการณ์ในห้องปรุงยาเพื่อดูว่าเฉินเซี่ยงกำลังทำสิ่งใดอยู่ ด้วยการที่เตาเทพท้าพิภพมีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้น จึงทำให้ภายในห้องปรุงยามีพลังงานผันผวนอย่างบ้าคลั่งเป็นผลให้ซินโหรไม่อาจตรวจสอบสถานการณ์ใดๆได้ นายน้อยทักษะจิตทิพย์ของเจ้ากำลังจะสูญสลายแล้ว ท่านยายหลิงหลงกล่าวพลางถอนหายใจหากไม่เหลือทางแล้วจริงๆก็เห็นทีว่าข้าจะต้องเสียสละ ช้าก่อนท่านยายยามนี้ข้ามีทางออกแล้ว เฉินเซี่ยงเร่งกล่าว ใช่แล้วเฉินเซี่ยงกำลังคิดจะขอความช่วยเหลือจากซินโหร ยามนี้ซินโหรยืนอยู่ใกล้ประตูห้องปรุงยาและเมื่อเฉินเซี่ยงใช้สัมผัสศักดิ์สิทธิ์เปิดประตูออกนางก็ถึงกับผงะด้วยอาการตกใจ ท่าทางตกใจของซินโหรหายไปอย่างรวดเร็วก่อนที่รอยยิ้มอ่อนหวานจะปรากฏขึ้นบนใบหน้าน้องชายเฉินข้ารบกวนเจ้าหรือไม่ พี่สาวซินโหรข้าต้องการความช่วยเหลือจากท่าน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยสีหน้าจริงจัง ซินโหรเดินเข้ามาในห้องปรุงยาหลังจากนั้นนางก็เปิดตัวข่ายพลังป้องกันในห้องปรุงยาก่อนจะกล่าวถามด้วยสีหน้าเคร่งขรึมว่าน้องชายเฉินเจ้ากำลังกลั่นปรุงสิ่งใดอยู่หรือ ต้องบอกเลยว่าพลังงานที่ผันผวนมันรุนแรงจนไปถึงด้านนอก ดูเหมือนนางจะตระหนักได้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังทำในสิ่งที่น่าเหลือเชื่อ พี่สาวซินโรอันที่จริงข้ากำลังบ่มเพาะพรสวรรค์พลังวิญญาณ เฉินเซี่ยงกล่าวพี่สาวซินโรข้าจำเป็นต้องได้รับพลังฟู่หยวนท่านพอจะมีหรือไม่ การสังเวยทักษะจิตทิพย์ทำให้เฉินเซี่ยงสูญเสียความสามารถในการตรวจสอบอารมณ์ของผู้อื่นดังนั้นเขาจึงไม่รู้ว่าซินโรกำลังรู้สึกเช่นไร น้องชายเฉินเจ้ารู้เกี่ยวกับพลังฟู่หยวนได้อย่างไร ซินโรกล่าวถามด้วยสีหน้าสงบนิ่งทว่านางกำลังรู้สึกประหลาดใจไม่ใช่น้อย นางสังเกตได้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังเผชิญสถานการณ์ยากลำบาก ดังนั้นนางจึงไม่ได้รอฟังคำตอบจากเขาซึ่งนางเดินไปยังตำแหน่งของเตาเทพทาพิภพก่อนที่ดวงตาคู่งามจะปะทุพลังแสงสีทองออกมา แน่ละว่าพลังแสงสีทองที่ปะทุออกจากดวงตานางก็คืออำนาจพลังฟู่หยวน พี่สาวซินโรขอบคุณท่านจริงๆที่ช่วยเหลือ เฉินเซี่ยงกล่าวหากข้าช่วยให้ท่านเป็นราชันได้สำเร็จท่านไม่จำเป็นต้องแต่งงานกับข้าแล้ว เฉินเซี่ยงพูดไปแบบนั้นก็เพราะรู้ว่าการสูญเสียพลังฟู่หยวนของซินโรจะต้องใช้เวลานานมากจึงจะฟื้นฟูได้ดังเดิม ที่สำคัญความแข็งแกร่งของเชื้อสายเผ่าสวรรค์มารฝันยังมีเงื่อนไขเกี่ยวพันกับพลังฟู่หยวน ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงรู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของซินโร เจ้าไม่อยากแต่งงานกับข้าแล้วหรือ ซินโรกล่าวด้วยรอยยิ้มไม่ต้องคิดมากข้อตกลงระหว่างพวกเรายังเป็นเหมือนเดิม พี่สาวซินโรหากพลังฟู่หยวนของท่านหมดลงท่านจะต้องใช้เวลาฟื้นฟูนานแค่ไหน เฉินเซี่ยงกล่าวถามสิ่งนี้จะเป็นปัญหาต่อท่านหรือไม่ หากจะให้พลังฟู่หยวนฟื้นฟูเต็มแหล่งกักเก็บก็สมควรใช้เวลาไม่กี่ร้อยปีเท่านั้นซินโรกล่าวยิ้มยิ้มแน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่เป็นปัญหาต่อข้าเพราะข้าไม่มีทักษะพลังวิญญาณ อันที่จริงพวกเรารู้เกี่ยวกับทักษะพลังวิญญาณน้อยมาก ซึ่งข้ารู้เพียงว่ามันเป็นทักษะที่มหัศจรรย์ ซินโรกล่าวเสริม พี่สาวซินโรข้าพอจะมีวิธีอย่างถึงทักษะพลังวิญญาณเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจของท่านข้าจะช่วยให้ท่านอย่างถึงทักษะพลังวิญญาณ เฉินเซี่ยงกล่าวทักษะพลังวิญญาณสามารถบ่มเพาะได้โดยพลังฟู่หยวนและสิ่งนี้จะทำให้ท่านแข็งแกร่งกว่า6ตระกูลเผ่าพันธุ์ดวงชะตา ผู้คนในวัฏจักรท้าพิภพสามารถช่วยให้ผู้อื่นบ่มเพาะทักษะพลังวิญญาณได้ด้วยหรือ ซินโรกล่าวอย่างประหลาดใจวัฏจักรท้าพิภพเพิ่งก่อกำเนิดได้ไม่นานแต่แล้วไฉนเจ้าถึงรู้เกี่ยวกับทักษะพลังวิญญาณเป็นอย่างดี ในความเป็นจริงแล้วเฉินเซี่ยงได้รู้เกี่ยวกับทักษะพลังวิญญาณจากคำบอกเล่าของเจ้าแม่นพาและเขาเพิ่งจะได้ทำการค้นคว้าเรื่องทักษะพลังวิญญาณอย่างจริงๆจังๆก็เป็นหลังจากเดินทางมาถึงอาณาเขตชั้นเซียน อันที่จริงข้าไม่ได้รู้เกี่ยวกับทักษะพลังวิญญาณเป็นอย่างดีเพียงแต่ข้าพยายามค้นคว้าจนมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้นเฉินเซี่ยงกล่าวพี่สาวสิ้นโหรท่านต้องเชื่อข้าข้ามีวิธีที่จะช่วยให้ท่านอย่างถึงทักษะพลังวิญญาณรวมไปถึงวิธีบ่มเพาะให้ทักษะพลังวิญญาณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เกี่ยวกับการบ่มเพาะทักษะพลังวิญญาณข้าพอจะรู้ว่ามันจำเป็นต้องใช้พลังฟู่หยวนเฮ่ออด้วยการที่ข้าไม่มีทักษะพลังวิญญาณก็ทำให้ข้ามักรู้สึกว่าพลังฟู่หยวนไม่มีประโยชน์อะไรสิ้นโหรกล่าวท่านพ่อของข้าก็ไม่มีทักษะพลังวิญญาณซึ่งเขาบอกว่าตนเองมีพลังฟู่หยวนปริมาณมากหากได้มีทักษะพลังวิญญาณเขาจะมีความแข็งแกร่งจนไม่อาจประมาณได้ แม้พ่อของท่านจะไม่มีทักษะพลังวิญญาณแต่เขาก็ยังเป็นบุคคลที่ทรงพลัง เฉินเซี่ยงกล่าวการมีทักษะพลังวิญญาณไม่ได้ช่วยให้แข็งแกร่งขึ้นเสมอไปเพราะทักษะพลังวิญญาณบางชนิดไม่สามารถใช้งานในการต่อสู้ได้ น้องชายเฉินวิธีการอย่างถึงทักษะพลังวิญญาณที่เจ้าพูดถึงเป็นอย่างไรหรือ สิ้นโหรกล่าวถามอย่างอยากรู้เห็นหากไม่สะดวกที่จะพูดตอนนี้ก็ไม่เป็นไร เบื้องต้นการคิดไว้สองวิธีวิธีแรกก็คือใช้พลังฟู่หยวนให้การก่อกำเนิดพรสวรรค์พลังวิญญาณขึ้นมา ส่วนอีกวิธีก็คือสร้างทักษะพลังวิญญาณขึ้นมาด้วยวิธีการพิเศษ เกี่ยวกับการใช้พลังฟู่หยวนก่อกำเนิดพรสวรรค์พลังวิญญาณเฉินเซี่ยงคิดว่าจะต้องรวบรวมพลังฟู่หยวนปริมาณมากจากนั้นจึงทำการสกัดกลั่นด้วยเตาเทพท้าพิภพ สำหรับการสร้างทักษะพลังวิญญาณด้วยวิธีการพิเศษก็คือการคัดลอกทักษะพลังวิญญาณของเฉินเจินอีซึ่งนางเคยพูดว่าหากได้เชี่ยวชาญทักษะตรึงจิตในระดับสูง นางก็จะสามารถคัดลอกทักษะพลังวิญญาณให้ผู้อื่นได้ นี่เป็นครั้งแรกที่ข้าได้ยินว่าพรสวรรค์พลังวิญญาณสามารถก่อกำเนิดได้ด้วยพลังฟู่หยวน สิ้นโหรมองไปยังเตาเทพท้าพิภพขณะที่ยังคงปลดปล่อยพลังฟู่หยวนออกจากดวงตาอย่างต่อเนื่องที่สำคัญข้ายังไม่นึกเลยว่าพรสวรรค์พลังวิญญาณจะสามารถบ่มเพาะได้ด้วยเตาปรุงยา หากไม่ได้ปลดปล่อยพลังฟู่หยวนเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพนางก็จะไม่เชื่อเลยว่าเฉินเซี่ยงกำลังบ่มเพาะพรสวรรค์พลังวิญญาณด้วยเตาปรุงยาจริงๆ พี่สาวสิ้นโหรพลังฟู่หยวนของท่านเหลือมากน้อยเพียงใด เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ยังเหลืออีกมากนักเจ้าไม่ต้องกังวลแหล่งกักเก็บพลังฟู่หยวนของข้ามีขนาดใหญ่มากที่สำคัญข้ายังได้ควบแน่นพลังฟู่หยวนจนเป็นพลังงานที่เข้มข้น สิ้นโหรกล่าว การสละทักษะจิตทิพย์ส่งผลให้สัมผัสรับรู้ถึงพลังฟู่หยวนของเฉินเซี่ยงมีความอ่อนแอลง ดังนั้นเขาจึงไม่อาจระบุได้ว่าพลังฟู่หยวนของสิ้นโหรเป็นพลังงานที่มีความเข้มข้นขนาดไหน ควบแน่นพลังฟู่หยวน สิ่งนี้ช่วยให้บ่อเกิดพลังฟู่หยวนมีการขยายตัวหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามข้ากำลังหมายถึงแหล่งกักเก็บพลังฟู่หยวน ไม่ ข้ารู้สึกว่าแหล่งกักเก็บพลังฟู่หยวนจะขยายตัวตามธรรมชาติและหลายปีที่ผ่านมาแหล่งกักเก็บพลังฟู่หยวนของข้ามีขนาดเพิ่มขึ้นเพียงเล็กน้อยสิ้นโหรกล่าวท่านพ่อของข้าเคยพูดว่าแหล่งกักเก็บพลังฟู่หยวนมีขนาดขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวบุคคลและไม่มีวิธีเพิ่มขนาดได้โดยตรง อันที่จริงข้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าพลังฟู่หยวนสามารถควบแน่นให้เข้มข้นได้แต่ข้ามีวิธีขยายขนาดบ่อเกิดพลังฟู่หยวนที่เห็นผลได้ชัดเจน เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มพี่สาวสิ้นโหรเมื่อครู่ท่านพูดว่าหลายปีที่ผ่านมาบ่อเกิดพลังฟู่หยวนของท่านมีขนาดใหญ่ขึ้นเพียงเล็กน้อยใช่หรือไม่ ใช่ ขนาดที่เพิ่มขึ้นมาแทบไม่มีผลอะไรเลยด้วยซ้ำ สิ้นโหรกล่าว เฉินเซี่ยงมีวิธีขยายบ่อเกิดพลังฟู่หยวนที่เห็นผลทันตาแต่เขากำลังคิดว่าสิ้นโหรสมควรถือกำเนิดมาพร้อมบ่อเกิดพลังฟู่หยวนขนาดใหญ่และมีความลึกดังนั้นการขยายขนาดบ่อเกิดพลังฟู่หยวนของนางสมควรมีเงื่อนไขที่สูงกว่าบุคคลธรรมดา หากเป็นบุคคลธรรมดาการกินเม็ดยาพลังวิญญาณจะให้ส่งเสริมบ่อเกิดพลังฟู่หยวนได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมาถึงระดับหนึ่งการส่งเสริมก็จะช้าลง น้องชายเฉินหากเจ้าช่วยให้ข้าอย่างถึงทักษะพลังวิญญาณมันจะถือเป็นการท้าทายพิภพสวรรค์เจ้าไม่กลัวจะถูกลงทัณฑ์บ้างหรือ สิ้นโหรกล่าวถาม ไม่ เฉินเซี่ยงตอบโดยไม่ต้องคิดให้เสียเวลาต้องทราบด้วยว่าเขาท้าทายพิภพสวรรค์มานับครั้งไม่ถ้วน ถ้าเช่นนั้นข้าจะตั้งตารอ สิ้นโหรกล่าวด้วยสีหน้าตื่นเต้นหลังจากข้าอย่างถึงทักษะพลังวิญญาณข้าก็อาจทะลวงระดับสู่ขอบเขตพลังที่สูงขึ้นและได้เป็นราชันก็เป็นได้ หากเป็นเช่นนั้นก็ยิ่งดีสำหรับข้า เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มพี่สาวสิ้นโหรข้าต้องบอกก่อนว่าการหยั่งถึงทักษะพลังวิญญาณจะไม่ทำให้ความแข็งแกร่งทบทวีในชั่วข้ามคืนกล่าวคือผู้หยั่งถึงทักษะพลังวิญญาณจำเป็นต้องทำการฝึกฝนและค้นคว้าเกี่ยวกับทักษะพลังวิญญาณของตนเพื่อหาวิธีใช้ประโยชน์ที่สูงสุดแน่ละว่าเรื่องนี้จะต้องพึ่งพาตนเอง เรื่องนั้นไม่ใช่สิ่งที่ควรกังวล รอให้ข้าหยั่งถึงทักษะพลังวิญญาณจริงๆก่อนเถอะรับรองว่าข้าจะมุ่งมั่นอยู่กับการฝึกฝนและค้นคว้าเพื่อหาวิธีใช้ประโยชน์ที่สูงสุด สิ้นโหรกล่าวปัจจุบันนางยังคงปลดปล่อยพลังฟู่หยวนเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพอย่างต่อเนื่อง เฉินเซี่ยงจดจ่ออยู่กับสถานการณ์ในเตาเทพท้าพิภพแต่แล้วจู่ๆเขาก็ค้นพบความผิดปกติบางอย่าง หลังจากดูดกลืนพลังงานจากทักษะจิตทิพย์จนหมดสิ้นพรสวรรค์พลังวิญญาณในเตาเทพท้าพิภพก็ดูดซับพลังฟู่หยวนของสิ้นโหรอย่างบ้าคลั่งและดูเหมือนมันจะโหยหาพลังฟู่หยวนมากขึ้นเรื่อยๆปัจจุบันเฉินเซี่ยงรู้สึกว่าพรสวรรค์พลังวิญญาณกลายเป็นดั่งหลุมลึกเพราะความเร็วในการดูดซับพลังงานของมันมีการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง น้องชายเฉินพรสวรรค์พลังวิญญาณของเจ้าเป็นอย่างไรกันแน่ ยามนี้มันดูดซับพลังฟู่หยวนของข้ามากขึ้น อีกทั้งยังเพิ่มความเร็วมากขึ้นเรื่อยๆ สิ้นโหรกล่าวด้วยสีหน้าเคร่งขรึม พับผ่าสิข้าประเมินพรสวรรค์พลังวิญญาณนี้ต่ำไป เฉินเซี่ยงกัดฟันกล่าวพี่สาวสิ้นโหดูเหมือนข้าจะต้องล้มเหลวเพราะไม่มีพลังฟู่หยวนเพียงพอ อย่าเพิ่งถอดใจข้ายังมีพลังฟู่หยวนอีกมากมายนัก สิ้นโหรกล่าวแล้วจึงแสยะยิ้มข้าจะเรียกร่างกายอื่นมาที่นี่ทั้งหมด แม้ข้าจะไม่รู้วิธีขยายบ่อเกิดพลังฟู่หยวนแต่ข้ารู้วิธีถ่ายโอนพลังฟู่หยวนไปยังร่างกายอื่นๆเฉินเซี่ยงรู้มาว่าสิ้นโหรมีร่างกายอื่นนับร้อยและทั้งหมดถูกจัดวางให้เป็นปรมาจารย์ฐานจู้ประจำแท่นบูชาขนาดเล็กเพื่อให้นางสามารถปกครองกองกำลังจันทราอัศนีเทพได้ด้วยตนเอง ผ่านไปไม่นานปรมาจารย์ฐานจู้จันทราโอดก็มาถึงก่อนที่ปรมาจารย์ฐานจู้คนอื่นๆจะทยอยมารวมตัวกันอยู่นอกห้องปรุงยา ทั้งหมดมีความงดงามเป็นอย่างมากซึ่งใบหน้าของแต่ละคนมีความแตกต่างกันเพียงเล็กน้อยจึงดูคล้ายกับว่าสิ้นโหรมีพี่น้องนับร้อยคน ร่างกายอื่นแต่ละคนล้วนมีพลังฟู่หยวนสั่งสมเป็นปริมาณมากสิ้นโหรได้จัดการให้ถ่ายเทพลังฟู่หยวนเข้าสู่เตาเทพท้าพิภพไปทีละร่างกาย ผ่านไป2 วันพรสวรรค์พลังวิญญาณในเตาเทพท้าพิภพได้ดูดซับพลังฟู่หยวนจากร่างกายอื่นของสิ้นโหรไปหลายสิบร่าง ความเร็วในการดูดซับพลังฟู่หยวนช้าลงมาก เฉินเซี่ยงกล่าว หรือพวกเราจะเข้าใกล้ความสำเร็จแล้ว สิ้นโหรกล่าวถามด้วยรอยยิ้มปัจจุบันนางยืนดูการถ่ายเทพลังฟู่หยวนอย่างผ่อนคลายโดยยังมีร่างกายอื่นหลายสิบเตรียมพร้อมอยู่ด้านนอก สมควรเป็นเช่นนั้น พี่สาวสิ้นโหรครั้งนี้ข้าขอบคุณท่านจริงๆเฉินเซี่ยงกล่าวหากไม่ได้ท่านช่วยเหลือข้าจะต้องล้มเหลวไปนานแล้ว เฉินเซี่ยงไม่รู้ว่าจะตอบแทนสิ้นโหรอย่างไรจึงจะเหมาะสมเพราะเขารู้ดีว่าตนเองไม่มีทางหาพลังฟู่หยวนได้มากพอต่อการบ่มเพาะพรสวรรค์พลังวิญญาณ สำหรับสามีในอนาคตของข้าไม่จำเป็นต้องขอบคุณ สิ้นโหรกล่าวยิ้มยิ้มน้องชายเฉินวิธีปรุงยาของเจ้าแตกต่างกับวิธีปรุงยาที่ข้าเรียนรู้มาอย่างเห็นได้ชัดเพราะดูเหมือนมันสามารถสกัดกลั่นได้ทุกสรรพสิ่ง
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ